สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีฟองแชนแนลนะครับหลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตฟรีไปสักระยะหนึ่งเนี่ยครับทุกคนก็ปรากฏว่าเน็ตฟรีที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยรหัสต่างๆนะครับเกือบจะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเนื่องจากว่าอัปเดตแบบทุกวันเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเน็ตฟรีเหมือนกันนะครับทุกคนแต่จะว่าฟรีเลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ เล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้ AIS นะครับปกติไม่ค่อยได้ลงของ AIS เท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น 600 เมกะบิตนะฮะถามว่าเพียงพอไหมไม่เพียงพอนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบใช้แบบฉาบฉวยนะครับใช้แบบว่าคั่นเวลา 600 เมกะบิตก็พอได้อยู่นะครับทุกคนเป็นแบบเต็มสปีดนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่า 600 เมกะบิตเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับเอารหัสสมัครไปก่อนแล้วกันนะครับวิธีการสมัครไปก่อนนะ ซึ่ง รหัสในการสมัครนะครับเราก่อนที่จะสมัครเนี่ยให้คุณเช็คก่อนว่าจำนวนคะแนนของคุณเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราต้องใช้คะแนนทั้งหมด 20 คะแนนนะครับทุกคนมาเริ่มแรกนะครับในกรณีที่เราไม่มีแอปพลิเคชัน My AIS นะครับให้ทุกคนกดเช็คแบบนี้ครับดอกจัน550สี่เหลี่ยมครับ แล้วกดโทรออก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทาง AIS ก็จะส่งข้อความมาบอกนะครับว่า คุณสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับหรือว่าคุณมีแต้มคะแนนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ คือต้องบอกว่าเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับทุกคน600 เมกะบิตเนี่ย มันค่อนข้างที่จะน้อยนะ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่นะฮะคะแนนรวมของคุณ คะแนนรวมของคุณนะครับมีทั้งหมด19คะแนนนะครับหมดอายุ31ธันวาคม64นั่นก็หมายความว่าคะแนนของผมไม่เพียงพอนะครับเนื่องจากว่าตอนที่ผมทดสอบให้ท่านผู้ชมเนี่ย ผมได้กดคะแนนไปแล้วนะครับ20คะแนนนะฮะมันก็เลยเหลือแค่19คะแนนตอนนี้นั้นก็ไม่ได้อัดด้วยผมต้องทดสอบก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างมีคุณภาพที่สุดนะครับแล้วก็ ทดลองให้ดูว่ามันมีผลตอบรับกลับมาอะไรยังไงบ้างผลข้างเคียงอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครเช็คแบบนี้แล้วมี20คะแนนนะครับทุกคนก็คือคุณสามารถสมัครได้นะใครมีแค่19คะแนนแบบผมนี่สมัครไม่ได้นะครับส่วนถ้าเกิดมี20คะแนนแล้วสมัครยังไงสมัครตามนี้ครับ กด สมัครตามนี้นะดอกจัน550ดอกจัน315สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับนี่จะเป็นการสมัคร โปรโมชั่น ไม่ใช่โปรโมชั่นสิเขาเรียกว่าเป็นการรับสิทธิ์นะครับเน็ต600เมกะบิตนะฮะ per sec นะครับ ใน ความแรงแบบเต็มสปีดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับในโปรแกรม My AIS นะครับว่าถ้าทุกคนมีโปรแกรม My AIS เนี่ยซึ่งเป็นวิธีที่ผมจะบอกต่อไปนี้เนี่ยก็สามารถรับสิทธิ์อินเทอร์เน็ตฟรีได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถรับสิทธิ์อื่นๆได้ด้วยนะครับซึ่งคุณสามารถไปเลือกดูได้นะครับทุกคนก็ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ ในส่วนของ My AIS นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสิทธิพิเศษนะ คือในเรื่องของ เราของรางวัลนะครับ เดี๋ยว แลกค่าโทรเน็ตฟรีตรงนี้นะครับ นี่คือในส่วนของคะแนนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าใครมีคะแนนเยอะมากๆนะครับ ผมอยากให้คุณเข้าไปโหลดแอปMy AIS นะครับทุกคนแล้วก็ ลองมา ใช้คะแนนดูครับ ซึ่งคะแนนต่างๆเนี่ยมันสามารถแลกเป็นอินเทอร์เน็ตฟรีได้นะครับทุกคน ในส่วนของการแลกคะแนนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำมันคงจะยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันแลกยังไงอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วในส่วนของเน็ตฟรีนะฮะตอนนี้เกือบจะแบบหมดสต็อกที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ทุกคนใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้ก็แบบ passion ในการทำคลิปเดี๋ยวเริ่มหมดนะฮะเพราะว่าเราต้องรอให้ทางเครือข่ายเนี่ยออกรหัสมาแบบชัวร์ๆก่อนนะครับ ผมถึงจะสามารถมาทำคลิปให้ทุกคนได้นะหลายๆอันที่มันอยู่ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ บางทีมันไม่ชัวร์ครับทุกคนบางทีแบบมาสมัครไปมันเล่นได้แล้วมันต้องมาเก็บเงินย้อนหลังเนี่ยผมก็ไม่เอานะ มันเป็นอะไรที่แบบไม่ดีนะครับ ทุกคนก็จะเสียความรู้สึกด้วยนะถ้าเล่นไปแล้วมาเก็บเงินย้อนหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมาตามด่าผมมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมต้องสแกนให้ก่อนนะครับ สแกนให้โดยการที่เอาตัวเองก็เป็นตัวลองนะครับ เอาไปลองเล่นแอปพลิเคชันเนาะเนี่ยนะครับ มีทั้ง Line ทั้ง Facebook นะครับ เล่นได้1ชั่วโมงหรือว่าอะไรก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราใช้ของ AIS ไปแล้วเนี่ยมันก็ได้คะแนนอยู่แล้วนะครับ เอาคะแนนมาแลกซะดีกว่าเก็บไว้นะครับ เนาะก็ยังอย่างน้อยก็ยังมีแบบอะไรคืนเราบ้างนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับ จะมาลงคลิปอินเทอร์เน็ตฟรีให้ท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ก็ใครที่ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Mefong Channel นะครับ แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ